ต้องขอโทษนะขอโทษทุกๆคนนะวันนี้ผมจะไม่พูดถึงเรื่องบุคคลที่3นะครับที่ผมโพสต์นะว่าผมยอมใช้ยาดีกว่าการ ทำตัวอะไรแบบนั้นนะประมาณนั้นนะก็จริงๆแล้วผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะ
จากกรณีที่เจ๋งบิ๊กแอสนักร้องชื่อดังได้แสดงความคิดเห็นกรณีศิลปินใช้ยาเสพติดเพื่อให้มีฟีลลิ่งในการร้องและโชว์ โดยระบุว่าหากต้องพึ่งยาเสพติดเพื่อให้มีอารมณ์ในการร้องเพลงก็อย่าเป็นศิลปินเลย ควรหยุดไปหาอย่างอื่นทำ ขณะที่ปอนนิพนธ์ศิลปินเจ้าของเพลง Time Machine โพสต์ถึงกรณีดังกล่าวระบุว่าคุณก็แค่ศิลปินแทนวงที่เอาผลงานที่คนอื่นเขาสร้างไปหากินเหมือนกัน มาสอนคนนั้นคนนี้แบบนั้นแบบนี้ไม่ดีเบอร์ใหญ่แล้วยังไง ยังใช้เพลงคนอื่นหากินอยู่เลย ทำทรงรันเองอีก เอาจริงๆนะ กูยอมใช้ยาเพื่อแต่งเพลงดีกว่าไม่ใช้แล้วส่งเยอะ แต่เอาผลงานคนอื่นมาหากิน กูรักพี่เสกผสมโค้กดิเพื่อน ซึ่งการตอบโต้ของฝ่ายศิลปินรุ่นน้องก็ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากค่ะ กระทั่งหลังจากนั้นปอนนิพนธ์ออกมาอัดคลิปขอโทษเอาไว้บางช่วงตอนบอกว่า ปอนกล่าวขอโทษทุกคนและยืนยันว่าจะไม่พูดถึงบุคคลที่3ในครั้งนี้ ยืนยันว่าเจตนาในการโพสต์เป็นการประชดประชันไม่ได้มีเจตนาเชิงสนับสนุน ยอมรับว่าใช้คำพูดไม่เหมาะสม และสื่อความหมายผิดจนคนเข้าใจว่าเขาสนับสนุนการใช้ยาเสพติดในการทำเพลง ตระหนักว่าการโพสต์นั้นอาจทำให้วงการนักร้องและนักดนตรีเสียหาย และขอปิด Facebook ชั่วคราว เพื่อไม่ให้เรื่องลุกลามไปกระทบคนรอบตัว ทั้งครอบครัวเพื่อนและแฟนที่กำลังตั้งครรภ์
ก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง หลายๆประเด็นนะครับผมที่ผม โพสต์ไปนะครับ ก็ ตอนนี้ก็เริ่มบานปลายแล้วนะครับผม ก็ต้องขอโทษนะขอโทษทุกๆคนนะวันนี้ผมจะไม่พูดถึงเรื่องบุคคลที่3นะครับจะไม่พูดถึงเรื่องบุคคลที่3จะพูด ถึงเรื่องที่ผม โพสต์ไปนะครับเพราะว่าที่ผมโพสต์นะว่าผมยอมใช้ยาดีกว่าการ ทำตัวอะไรแบบนั้นนะประมาณนั้นนะ ก็จริงๆแล้วผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะในความหมายของผมนะ ในความหมายของผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะผม โพสต์เพื่อความแบบประชดประชันนะ มันแบบเปรียบเทียบเปรียบเปรยเฉยๆนะ แต่ผมอาจจะใช้คำพูดแบบ ไม่ดีแล้วก็ โง่ๆไปนิดนึงนะครับ เยอะเลยแหละ มันเป็นคำพูดที่แบบว่า คนอื่นดูแล้วแบบว่า ไม่โอเคนะมันเหมือนกับการ สนับสนุนให้คนใช้ยา ใช้ สิ่งไม่ดีในการทำเพลง อะไรอย่างนี้นะ แล้วก็มันอาจจะเสื่อมเสีย กับ คนทำเพลงแล้วก็นักร้อง หลายๆคนนะ
มันอาจจะต้องเท้าความให้เข้าใจบริบทแรกก่อนที่ผมเอ่ยตั้งแต่สัมภาษณ์ตั้งแต่ตอนช่วงที่เราสัมภาษณ์เรื่องสี่ป่าช้ากันนะแล้วก็มาถามประเด็นเรื่องยาเสพติดใช่ไหมฮะคือผมก็อธิบายในเพจของผมไปแล้วในประมาณนึงแต่โดยตอนนั้นที่สัมภาษณ์เนี่ยผมอาจจะสัมภาษณ์พูดในบทรวมที่อาจจะทุกคนอาจจะจับใจความไม่ได้ว่าผมพูดสื่อถึงอะไรพวกนี้คือใจความของผมเนี่ยคือผมพูดว่า เรื่องของเรื่องเนี่ยคือ สำหรับบ้านเรานะตอนนี้คือเหล้าบุหรี่ ไหนจะบุหรี่ไฟฟ้าอีกบุหรี่ไฟฟ้าคือมันเป็นเรื่องผิดกฎหมายอยู่แล้วแต่ว่าเหล้าบุหรี่มันก็หนักพอสำหรับ บ้านเราแล้ว มันก็หนักหนาสาหัสพอแล้วทีนี้ นักข่าวมาถามผมว่ามีศิลปินท่านหนึ่ง เขาพูดว่าเขาใช้คำว่าพูดว่านะครับพูดว่า ผมเป็นศิลปินผมต้องใช้ยาเสพติดเพื่อที่จะได้มี feeling เพื่อได้มีอารมณ์ ที่จะร้องขึ้นไปเล่นร้องเพลงขึ้นเวทีอะไรพวกนี้เพื่อสร้าง feeling และเสพยาถึงจะมี feeling อะไรพวกนี้ผมก็เลย ตอบในคำถามของเรื่องยาเสพติดเป็นหลักครับว่า ผมไม่ได้หมายความว่าทุกคนใช้ยาเสพติดไม่ใช่ศิลปินนะครับผมไม่ได้หมายความว่างั้นผมหมายความว่าถ้าคุณหมด feeling หมดไฟหมด passion ในการทำงานแล้วคุณพึ่งยาเสพติดคุณอย่าเป็นดีกว่าศิลปินคุณหยุดแล้วคุณไปทำอย่างอื่นดีกว่า และแปลความหมายสั้นๆคือผมเน้นเรื่องของยาเสพติดที่มันไม่ถูกต้องที่บ้านเราที่จะต้อง มาใช้คำนี้เป็นข้ออ้างถ้าเราเสพเราติดมันเรายอมรับมันมันคือจบอย่าอ้างอะไรพวกนี้สำหรับผมไม่งั้นถ้าสมมุตินะถ้าสมงั้น คุณหมอจะผ่าตัดเอ้ยกูไม่มี feeling กูต้องเสพยาก่อนเงี้ยเหรอถึงจะผ่าตัดได้ถูกป่ะถูกไหมผมว่าบริบทเนี้ยทุกคนต้องเข้าใจบริบทนี้ก่อนว่าผมหมายถึงเรื่องยาเสพติด
ล่าสุดเจ๋งบิ๊กแอสค่ะโพสต์หมายศาลถูกปอนิพนธ์ฟ้องโดยได้แนบภาพหมายศาลบอกว่าโดนปอนิพนธ์ฟ้องและข้อความประกอบบอกว่า คุณออกตัวเองและโพสต์เองผมก็อยู่ของผมเฉยๆแต่มาพาดพิงผมไม่เอ่ยชื่อผมเหตุการณ์จังหวะนั้นบวกกับถ้อยคำคนอ่านก็รู้ว่าเป็นผมผมโพสต์ถึงคุณเพราะคุณมาพาดพิงถ้าผมผิดที่เอาโพสต์คุณมาลงผมก็พร้อมรับคุณออกคลิปขอโทษสังคมในสิ่งที่คุณพูดไปแต่สุดท้ายคุณมาฟ้องผมผมไม่ทรงเยอะครับผมแมนผมลูกผู้ชายพอก็เจอกันในศาลและงานนี้ค่ะทำเอา FC พี่น้องในวงการดนตรีเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเจ๋งบิ๊กแอสกันเพียบเลย ทาแมชชีนกระจอกจังฟ้องแก้เขินแทนตอนอัดคลิปขอโทษแหละ ไม่มีทนายบอกผมนะครับผมมีทนายที่รักความยุติธรรมและเกลียดเรื่องยาเสพติดพร้อมให้ความช่วยเหลือครับ อยู่มา 40 กว่าปีเพิ่งเคยเห็นศิลปินมีเรื่องดราม่าเพราะไปพูดไม่ให้คนยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดบ้าปะเนี่ยด่าเขากล่าวหาเขาร้องเป็นเด็กน้อยฟ้องศาลกระจอกพี่เจ๋งลุยค่ะ